อะไรอ่ะ สมุดนะจ๊ะค่ะ สมุด สมุดนะจ๊ะค่ะ
น้ำ
น้ำเอาข้อน้ำไปเรียกพี่น้ำพี่น้ำ มันก็ดิ พี่น้ำ กระต่ายนกกระต่ายหมูหมู หมูอุดอุด นะจ๊ะค่ะ นู่นพี่น้ำมาแล้วพี่น้ำ เนี่ยพี่น้ำ พี่น้ำนะก็ดิ น้ำมานี่นี่จ้ะค่ะ โหไปแล้ว นะก็ดิพี่น้ำมานี่ นี่จ้ะค่ะ น้ำ มานี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแพมมาแล้ว มาแล้วพี่น้ำมาแล้ว เฮ้ไปดูพี่น้ำสิ ไปดีกว่าพี่น้ำที เย้